สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะครับผมก็ในสำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็จะมา พูดคุยนะครับผมในส่วนของตัวงาน เปลี่ยนลำโพงนะครับผมตัวนี้จะเป็น MacBook Pro นะครับผม A1398 นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็นี่ฮะหน้าตาลำโพงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในการเปลี่ยนฮะมันต้อง แกะนะครับผมหรือทั้งเมนบอร์ดนะครับผมออกมานะครับผมทั้งหมดเลยนะครับพวกเมนบอร์ดอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเพื่อจะแกะลำโพง แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ รุ่นนี้นะครับผมก็หลังจากที่เปลี่ยนเสร็จแล้วนะฮะผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ test นะครับผม ว่าเสียงใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผม ก็ผมอาจจะเปิดนิดนึงนะครับผม เสียงก็จะปกตินะครับผม หลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับผมทั้ง ด้านซ้ายนะครับผม แล้วก็ด้านขวานะครับผม จากที่ฟังนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่กำลังมองหาร้านซ่อมอยู่นะครับผมก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้นะครับผมทางร้านเองนะฮะก็จะมีอยู่3สาขาด้วยกัน นะครับผมก็จะมีที่เมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็ Union Mall นะผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้นะผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอและสดหน้านะผมสวัสดีครับ